ข่าวดีมาแล้วครับ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมานาน นักเรียนก็ถามผมมาเยอะมากเลยว่าเมื่อไหร่จะมาสักที มาแล้วนะครับสำหรับคอร์สอาหารเกาหลีของผมทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะว่ามีอะไรกันบ้าง อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะครับสำหรับคอร์สอาหารเกาหลีเนาะอันนี้จะเป็นคิมบับหรือว่าข้าวปั้นเกาหลีที่ผมเนี่ยสอนเองหมดทุกอย่างเลยตั้งแต่การเลือกข้าวหุงข้าวการปรุงรสนะครับแล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ที่ทำให้คิมบับสุดแสนอร่อยอันนี้ออกมานะครับจริงๆ เทคนิคในการทำคิมบับให้อร่อยเนี่ยมีหลายๆเทคนิคมากเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมไปบอกในคลาสอย่างละเอียดเลยแล้วกัน และอีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือเมนูบิมบิมบับนะครับเห็นสีสันสวยงามแบบนี้จริง ๆ แล้วทุกอย่างในจานนี้มีความหมายหมดเลยนะ เหมือนยินหยางเลยครับผมว่ามันเป็นอาหารที่เจ๋งดีนะเขาคิดมาอย่างดี แล้วก็อาหารแต่ละอย่างมีธาตุของมันด้วย ผมว่าเออมันเจ๋งดี การที่จะทำอาหารประจำชาติให้ได้ดีเนี่ยผมรู้สึกว่าต้องเข้าใจวัฒนธรรมผู้คนนะครับจะได้ทำอาหารได้อร่อยเนาะผมก็เลยเลือกที่จะเอาบทเรียนบทเรียนนึงเนี่ยมาสอนให้เข้าใจวัฒนธรรมและคนเกาหลีว่าจริง ๆ แล้วทำไมเขาถึงทำอาหารแบบนี้ และวัฒนธรรมของเขาเป็นแบบไหนจะทำอาหารออกมาได้ดีที่สุดแค่คิดก็สนุกแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันในคลาสนะครับ